สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเนมซีนะครับ วันนี้ผมจะมาพารีวิวร้านอาหารนะครับ นี่หน้าร้านก็จะเป็นเขียนร้านอาหารว่า ร้านอาหารพร้อมสระว่ายน้ำนี่คนมากินเต็มเลย คนรถ ดูดิทุกคนเดี๋ยวดูนะ นี่ผมก็ทำเป็นตัวหายนะครับ นี่คนเต็มเลย คนเต็มเลย คนเต็มเลยนะครับ ดูดิคนเต็มอะ เออ นี่ไงสระว่ายน้ำของจริงเลยนะทุกคน นี่ให้กี่คะแนนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ลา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 
ให้กี่คะแนนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกคนที่มาเล่นสระว่ายน้ำนะครับนั่นนี่นะครับ โอ้ก็มีหมาแมวด้วยนะครับ ผมเอามาเลี้ยงเองครับ
เงียบๆนะ
เอามาเลี้ยงเอง โอเครีวิวนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นสวนต้นปาล์มนะครับ นี่เป็นห้องครัว มีตู้เย็น มีเครื่องทำครัว มีหัวใจ snowman หัวใจหัวใจ snowman นี่สระน้ำก็จะเป็นอิฐนะครับ ก็มีหัวใจล้อมรอบ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับ กระทงก็ได้ ผมเรียกว่ากระทงนะครับ ว้าว นี่ นี่ร้านอาหารที่สวยมากๆเลยครับ นี่ ว้าว นี่เลย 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 เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนในบ้านก็ไม่มีอะไร ผมไม่ได้สร้างอะไรไว้ โอเค แค่นี้นะครับ อืมนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอเค ก่อนจากวันนี้ก็ฝาก กด ติดตาม ตาม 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 นะ โอเค โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย